เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RoV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นเกมที่ต้องปล่อยบอทปล่อยฟาร์ม auto AFK ไว้ วันนี้ผมมีตัวช่วยมานำเสนอ นั่นก็คือแอป UgPhone แอป Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนมีมือถืออีกเครื่องนึง ไม่ต้องพกพานะครับ ไม่ต้องชาร์จแบตแล้วก็ไม่ต้องเปิดไว้ให้แบตเสื่อม ก็สามารถเล่นเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Mobile Cabal Mobile รวมถึงเกมอื่นๆที่เราต้องปล่อยบอท AFK ไว้ก็สามารถเล่นได้ และบอกเลยว่าแอปนี้ราคาถูกมากเพียงแค่200กว่าบาทต่อเดือนนะครับรวมถึงถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็สามารถลดได้อีกนะครับจัดเลย เอาละครับมาสรุปอัปเดตรอบนี้กันดีกว่าเนาะก็ได้อัปเดตแล้วนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะนะครับก็เดี๋ยวดู patch note ไปก่อนเลยนะครับจะได้ครบถ้วนเนาะก็เพิ่มตลาดโลกเข้ามานะครับก็หน้านี้เลยที่ผมเปิดอยู่นะครับ ก็เป็นตลาดที่มีสินค้าเข้ามาขายจากในทั้งภูมิภาคเนาะหรือว่าเอเชียของผมอยู่เอเชีย1ก็ทั้งเอเชีย1เลยนะครับหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ร่วมกันต่อสู้ในคูเซกอะนะทั้งหมดเลยนะครับส่วนสินค้าที่มาขายก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์อาวุธเนาะที่ทำเกี่ยวกับพัฒนาตัวละครนะครับพวกชุดพวกอาวุธพวกประดับอะไรพวกนี้นะฮะพวกเศษซากนะฮะหนังสือ skill เครื่องร่อนนะฮะ แล้วก็มีแก่นพลังตัวนี้ด้วยแล้วก็ พวก ต้นน้ำม่วงของใบในการ craft อะไรพวกนี้เนาะ มีเศษซากอะไรพวกนี้หมดเลยส่วนมากจะเป็นของที่เกี่ยวในคูเซกเนาะนะครับ แค่บางชิ้นพวกเหรียญ NFT ไม่มีเนาะ ไม่มีนะครับพวกที่เกี่ยว NFT ไม่มีนะครับก็ไม่ได้กระทบอะไรมากเนาะก็เป็นการแชร์ทรัพยากรเนาะโดยเฉพาะถุงทองนะครับถุงทองจำเป็นในคูเซกมาก นะครับก็มีมาขายด้วย เนาะอันนี้เรื่องแรกเลยเรื่องที่สำคัญต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของ คูเซกเริ่มต้นแล้วนะครับซีซั่นใหม่รอบนี้ซีซั่นนี้นะครับจัดขึ้นแค่1เดือนนะครับซีซั่นละ1เดือน นะครับพอจัดปุ๊บไม่รู้ว่าจะปิดยาวหรือเปล่า มกรา8มกราจนถึงวันที่2เริ่มต้นวันที่8เลยหรือว่าวันพุธที่จะถึงนี้นะครับ นะฮะผม คูเซก แล้วก็รอบนี้มีการเพิ่ม ประดับ ตำนานเข้ามาด้วยซึ่งประดับตำนานเนี่ยนะครับ ในการ craft ต้องเอาของที่ได้จากการชนะ ป้อมกลางและก็ ป้อม ทองปราสาททองในคูเซกนะครับเท่านั้นนะตอนนี้นะครับ อัปเดตตัวนี้เข้ามานะครับของที่ใช้ในการ craft ก็จะเป็นพวกนี้เลยเนาะนี่2อย่างนี้นะครับเป็นเศษซากในการ craft นะครับก็ใช้นี้4อันแล้วก็นี้8อันแลกได้อันนี้1อันเนาะ นะครับก็ ใช้4อันอันนี้ได้จากครูเสกก็นานเหมือนกันนะทำยากเหมือนกันนะกว่าจะได้นะครับ แต่ป้อมกลางรอบหนึ่งมันก็ประมาณ10ป้อมอ่ะก็ ซีซั่นหนึ่งอาจจะได้สักชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับ ของทองประดับทองนะครับ แล้วก็ต่อไป ก็จะเป็นตัวม้วนนะครับ ป้องกัน ในการตีบวกอีกาเนาะ ไม่เหมือนเกาหลีนะครับ ก็ว่าเอามาคือขายอย่างเดียว <laughs> แล้วก็หน้าตาไม่เหมือนกันด้วยของเกาหลีจะเป็นใบสีฟ้าอันนี้เป็นใบสีเขียวแต่กรอบฟ้าเหมือนกัน นะฮะ วิธีการใช้ผมยังไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ด้วยตนเองเนาะนะครับแล้วก็ถ้าจะลองใช้ก็ต้องเติม 7,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าเติมเองก็ประมาณ 10,000 9,000 ประมาณเท่าไหร่ 2,500 12,000 นะครับถ้าเติม ACK ก็ประมาณ 9,000 บาท ประมาณ 9,000 ใช่ปะใช่ปะประมาณ 9,000 ประมาณนั้นนะครับประมาณ 8,000 9,000 นะทักสอบถามได้ใครจะใช้เนาะก็ถ้าเป็นแบบเกาหลีก็คือการันตีไม่แตกนะครับ แต่ก็แต่ละบวกใช้ตั้งแต่บวก6แต่ละบวกจะใช้จำนวนใบไม่เท่ากันนะครับถ้าตามเกาหลี เนาะแล้วก็ในการตีบวกเนี่ยจะไม่รวมอยู่ในความสำเร็จแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่าอยู่ใน quest หรือเปล่าพี่ๆคนไหนลองแล้วนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเป็นข้อมูลความรู้ให้กับผมแล้วก็เพื่อนๆได้นะครับโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะเผื่อใครลองแล้วใช้แล้วนะครับ ก็ อันนี้หน้า patch note มีอีกไหมนะครับ บอกเวลาครูเสก นะฮะนี่โอ้สวยเนาะแหวนนะครับ ประมาณนี้ในตัวของ patch note เนาะแล้วก็เพิ่ม part รอบนี้นะครับ shop กิจกรรมแล้วก็กิจกรรมแล้วก็ part เนี่ยมาดูกิจกรรมก่อนเลยก็มีกิจกรรมตัวนี้ เป็นขายแล้วกันนะครับ29ดอลลาร์ก็ประมาณ เติมเอง900ใช่ไหมเติมเองประมาณ900บาทนะครับ900 1,100เติม ACK ประมาณ800นะ ก็ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มอยู่นิดนึงไม่ได้คุ้มมากนะครับดูจากของที่ได้แล้วก็ได้สัตว์ฟ้าถึงม่วง3ใบ อาวุธฟ้าถึงม่วงอย่างละ3ใบเนาะ อาวุธ3ใบ นะครับแล้วก็ได้แก่นตัวนี้แล้วก็ได้เจิดจ้าอีก4ชิ้นอีก4แพ็คนะครับ ก็พอได้นะครับแต่ไม่ถึงกับคุ้มมากเนาะเพราะเพชรก็ไม่ได้นะครับได้ของ เอาไปเติมแพ็คดีกว่าผมว่าได้เพชรด้วย <laughs> นะครับโอเคอันนี้คือเช็คชื่อต่อมากิจกรรมตีบวกอีกาก็ บวก7 2ชิ้นนะครับกิจกรรมนี้บวก7 2ชิ้นได้บวก8 1ชิ้น อันนี้ก็แถมนะฮะกิจกรรมเสริมนิดหน่อยได้อะไรบวก5ป่ะ บวก5นะครับ1ชิ้น อันนี้กาชาอยู่อันนี้เก่าอันนี้เก่า นะฮะ อันนี้ใหม่หรือเปล่าอันนี้เหมือนจะใหม่หรือเปล่าเก่าอันนี้ไม่แน่ใจ น่าจะเก่านะโอเคเก่าแล้วก็มีอันนี้ฮะที่มาใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่เป็นกิจกรรมเดิมเพิ่มเติมคือมาอีกรอบ ก็สุ่มเครื่องร่อนม่วงนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะเล่นเพราะว่าผมมี กล่องทองอยู่กล่องหนึ่งนะครับก็ถ้าใครจะเล่นกิจนี้นะครับ ก็ต้องมีผสมเนี่ยครับอันนี้ให้ได้1เม็ดเนาะแล้วอีก4อันมันใช้ทั้งหมด4อันกล่องทอง4อันก็ได้อันนี้อีก1เป็น2เนาะแปลว่าเราต้องหาเพิ่มไปอีก2ก็คือ เติมแพ็คเอาได้ครับแพ็คนี้มันจะ อยู่ไหน นี่ครับ ประมาณเติมเอง 2,000 เติม SK ประมาณไม่เกิน 1,500 นะครับ นี่เนาะมันเป็น part ตัวนี้ครับแจกเม็ดทอง2เม็ด เม็ดทำกล่องทอง2เม็ดแล้วก็อะไหล่บิน40ชิ้นนะครับ นี่ก็จะทำสำเร็จ quest ได้นะครับแค่หามาให้ได้ก่อน1กล่องซื้อจากอันนี้อีก2เนาะแล้วก็ได้จากกิจกรรมนะครับมาอีก1ฟรีนะครับประมาณนั้น ก็อย่างน้อยต้องมีติดตัวไว้1กล่องอ่ะถึงจะจบกิจกรรม นะฮะ แล้วก็กิจกรรมนี้มีแนะนำนิดนึงก็คือ ตัว part เนี่ยกว่าจะได้ครบของครบก็น่าจะประมาณสัปดาห์หน้า ไม่เกินวันศุกร์นะครับดูจากรอบที่แล้วที่ผมทำนะฮะก็ part เนาะเวล25ถึงจะได้เม็ดนี้ครบ นะฮะแล้วก็ เราหาอันนี้จากไหนได้บ้างนะครับ ทั้งกิจกรรมเนี่ยเราต้องเปิด เดี๋ยวมาดู เราต้องเปิดกล่องทอง4กล่องนะครับแล้วก็กล่องม่วง10กล่องอันนี้อีก15กล่องอันนี้ไม่นับแล้วกันเนาะก็ ใช้นี้อันนี้10กล่องก็ใช้ทั้งหมด30เม็ดนะครับตัวอะไหล่บินชั้นสูง30เม็ดอันนี้อีก4กล่องก็ใช้นี้อีก80นะครับ20คูณ4 80บวกกับอีก80บวกกับอีกเท่าไหร่นะ80บวกอีก30บวกอีก30ก็ใช้80บวก30เท่าไหร่อะ ถ้าใครไม่ผมมีกล่องทองอยู่แล้ว ถ้ารวมทั้งหมดเลยแล้วกันคราฟใหม่หมดเนาะสมมติว่าไม่ใครไม่มีกล่องทองก็ใช้ประมาณ110เนาะ ใช้อยู่110ไม่ประมาณ110ชิ้นนะครับในการคราฟกล่องทอง4กล่องแล้วก็อันนี้อีก10กล่อง เนาะเราหาได้จากไหนบ้างก็เมื่อกี้ part ได้40ใช่ไหม part ได้40แล้วก็ได้จากกิจกรรม ตัวกิจกรรมเลยอีก10ชิ้นนะครับก็จะเป็น50แล้ว กิจกรรมเป็น50แล้ว นะครับแล้วก็เราจะสามารถเอาแต้มสนับสนุนไปแลกได้นะครับสัปดาห์ละ10ชิ้นเนาะใช้ 15,000 สัปดาห์นี้เราทำจบกิจกรรมสัปดาห์หน้าก็แปลว่าเราจะได้อีก20นะครับ2สัปดาห์ เป็นเท่าไหร่ละ 40 40บวก10เป็น50แล้วก็ได้อีก20เป็น70แล้วเป็น10 70ชิ้นขาดอีก30แล้วเราก็จะได้จากตัวร้านค้าเหรียญกล้าหาญเนาะนะครับเหรียญกล้าหาญเนี้ยนะครับสัปดาห์หนึ่งแลกได้3ชิ้นก็อีก6เนาะอีก2สัปดาห์ก็6 6เป็นเท่าไหร่76ชิ้นเนาะแปลว่าเราจะขาดอยู่ อ๋อมีอีกที่หนึ่งก็คือ หอคอยครับหอคอยอันนี้ต้องลองดูนะว่าแต้มเราพอแลกของม่วงหรือเปล่าถ้าแลกของม่วงได้ก็แลกนะครับของผมคำนวณแล้วผมไม่พอของม่วงชิ้นที่2พอดีว่าลืมลงไปสัปดาห์นึง <laughs> นะครับก็เลยแลกของม่วง1ชิ้นแล้วก็แลกต้นน้ำ2อันแล้วก็จะมีแต้มเหลือไว้แลกตัวอะไหล่บินชั้นสูงด้วยอะไหล่บินชั้นสูงนะครับใช้แต้มพาไปดูร้านค้าดีกว่าจะได้เห็นภาพ เราจะแลกได้นะครับซีซั่นนี้แลกได้20อันเลยนะครับเยอะนะ20อันใช้แค่ 6,000 แต้ม 6,000 แต้ม20อัน อันละ200-300 แต้มเนาะ ก็เมื่อกี้เราบวกได้76บวกกับอีก20อันก็เป็น96นะครับ96และ ที่เหลือ ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีติดตัวจากการสำเร็จ ลงหอคอยตัวนี้นะครับ ก็ลองดูว่าขาดเท่าไหร่ นะฮะแต่ว่าถ้าจากที่แรกเนี่ยการแลกเนี่ยก็96ชิ้น นะฮะแปลว่าขาดอีกแค่14ชิ้นเองเนาะจะซื้อเอาในตลาด NFT ก็ได้ตอนนี้ราคาขึ้นไปแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าไม่ต้องซื้อนะอย่างผมเองผมไม่ต้องซื้อเลยมีพอเพราะว่าที่ผ่านมาลงผ่านหอคอยก็ได้ติดตัวมาด้วยนะครับมีอยู่15อันก็พอดี นะฮะไม่ต้องซื้อเลย นะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ ฟาร์มวิหารก็ยังเพิ่ม rate drop พวกอะไหล่บินชั้นสูงอยู่นะครับก็ไปลงกันได้ของผมเองก็สัปดาห์แล้ว drop มา4อันก็โอเคนะครับก็ใช้ได้ นะครับแบบขายได้ เนาะแต่ขายไปแล้ว นะครับอ่ะกิจกรรม ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของกิจกรรมใหม่ก็ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นมากเนาะนะครับหลักๆเพิ่มคอนเทนต์กลับมานะครับก็ครูเสกกลับมากับเพิ่มตลาดกลางเนาะแต่ทีนี้มาดูแพ็กกันมีแพ็กไหนน่าสนใจไหมนะฮะ ก็ จากที่ผมดูนะฮะ <laughs> ก็มีแค่แพ็คไอตัว part เครื่องร่อนนี่แหละ 1,500 นะครับแล้วก็แพ็คอื่นมันก็ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ นะฮะ มีแค่แพ็คนี้ที่น่าสนใจแต่ก็ไม่อยากเจ็บแล้ว อยู่นี้ตัวนี้ครับพลังเวทนะครับ 1,500 บาทได้อันนี้100 เม็ดอันนี้80 เม็ดนะครับก็ใครสนใจก็จัดกันได้นะฮะ แล้วก็มี EVENT ตรงนี้ด้วยจากที่มันจะมีขายแค่นี้อันนี้เอาเจิดจ้ามาขายในราคา แพ็คปกติเลยเนาะเปิดขาย2สัปดาห์เท่านั้นนะครับก็จัดกันได้ นะฮะ อัปเดตรอบนี้ก็มีประมาณนี้นะน่าจะไม่ตกหล่นอะไรละไม่ได้เยอะมากนะครับก็ลองจัดกันดูได้ เนาะตลาดโลกก็มีแล้วน่าจะทำของกันง่ายขึ้นนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับข้อมูลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่งทิปเป็นกำลังใจในการทำคลิปทำ live stream แล้วเล่นเกมนี้ด้วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน นะครับผม